สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel meilin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะก็กลับกันมาอีกแล้วนะคะ กับคลิป Create a Sim นะคะทุกคนหรือว่าสร้างตัวละครนั่นเอง อย่างที่เหมยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฮาโลวีนเนาะเหมยก็จะมาสร้างตัวละครฮาโลวีนกันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยนะคะ ก็จะเป็นซอมบี้ซอมใจนะคะ แต่ก็จะไม่รู้ว่าเป็นซอมบี้ออกแนว Warm Body หรือว่าจะเป็น Walking Dead หรือว่า World War Z นะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะแต่ใดๆแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันข้างล่างนี้กันเหมือนเดิมเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนหัวกันเลยนะคะ เหมยก็ไม่รู้จะปรับอะไรมาก เพราะว่าเหมยคิดว่าเออซอมบี้ก็ไม่จำเป็นต้องที่จะสวยมากขนาดนั้น แต่ก็ถ้าอยากจะให้เป็นซอมบี้แบบ warm body นะคะ แบบกุ๊กกริกกุ๊กกริกเนี่ยก็คือก็ยังต้องมีพื้นฐานความน่าปังอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะปรับนะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าตอนจบแล้วจะเป็น warm body หรือจะเป็น World War Z นะคะทุกคน ซึ่งมันก็ตลกดีนะคะว่าเหมยอะมาทำในสิ่งที่เหมยกลัวที่สุดในชีวิต ก็คือซอมบี้ เหมยกลัวซอมบี้มากเลยทุกคน ไม่รู้ว่าทำไมเหมยถึงกลัวซอมบี้ เออ เหมยอ่ะเคยบอกแบบพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเหมยอ่ะยอมเจอผีดีกว่าเจอซอมบี้ คือถ้าเจอซอมบี้ปุ๊บอะคือเหมยอ่ะก็แบบอยากจะบอกว่า ลาก่อยนะคะ ลาก่อยก็คือยอม ก็กัดไปเลย ไม่ต้อง หนีก็คือกัดไปเลยหรือไม่ก็แบบยิงโป้งไปเลยนะคะทุกคน ก็คือจะไม่สู้ คือเหมยคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบสู้ยากอะยิ่งแบบถ้าเป็นแบบซอมบี้แบบ World War Z ทุกคน เราสู้ยังไงก่อน จริงปะ เราไม่สามารถสู้ได้ เอาอะไรมาสู้นะคะ สู้อย่างเดียวคือสู้ชีวิตนะ ตอนนั้นถ้าสมมติว่าเจอนะคะทุกคน เอาจริงๆเหมยก็คิดว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเกิดซอมบี้ขึ้นมาทำยังไงนะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่แบบว่าสู้ยากมาก เหมยก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะคนเราถ้าวันหนึ่งเราเจอจริงๆ เราจะสู้ยังไงหรืออะไรยังไง อย่างหนึ่งตอนนี้ที่เหมยไปทำนะคะทุกคนในการเตรียมตัว ถ้าสมมติว่าเกิดขึ้นจริงๆ ก็คือเหมยทำอะไร เหมยไปทำเลสิกมาทุกคน <laughs> เหมยไปทำเลสิกมา เพราะว่าอย่างแรกที่เหมยคิดเลยเลสิกก็คือทำให้เรามองชัด แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง เกิดแบบว่าซอมบี้ apocalypse หรือแบบวันโลกแตกมีแต่ซอมบี้ขึ้นมา เฮ้ยร้านตัดแว่นมันไม่มานั่งตัดให้เราอะเข้าใจปะหรือว่าคอนแทคมันก็ไม่มีรายปงรายปีบ้าบอเราก็ไม่ต้องพกเข้าใจปะเราก็แบบว่าเออไปทำเลสิกรายการถ้าเรายังมีแว่นอะแล้วเราวิ่งหนีซอมบี้อะแว่นแตกทำไงทุกคนถูกปะ แบบวิ่งไปวิ่งมาหกล้มแว่นแตกเราไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ที่จะแบบว่า จะ repair ได้ทุกอย่างจะแบบซ่อมได้อะไรก็ซ่อมได้ไม่ใช่พี่เบิร์ดแล้วหนึ่งนะทุกคนคือถ้าแบบว่าเกิดซอมบี้จริงๆก็คือพี่เบิร์ดก็ช่วยไม่ได้นะพี่เบิร์ดบอกว่าลาก่อยนะไปด้วยกันไปได้ไกลนะฮะแต่ใดๆแล้วนั่นแหละเหมยก็เลยไปทำเลสิกเว้ยจริงๆนะแบบเป็นเพราะว่าเหมยคิดเลยว่าเออมันต้องมีคนทำอะไรสักอย่างอยู่เว้ยแบบในในส่วนที่เราไม่รู้แบบบนโลกนี้เข้าใจปะว่าแบบอาจจะมีการทดลองอะไรแปลกๆแล้วถ้าสมมติวันหนึ่งแล้วแบบคนที่แบบเป็นประชาชีประชาชนอย่างเราอ่ะมันทำยังไงอ่ะแล้วมันจะหนียังไงอ่ะถูกปะเราก็เลยคิดว่าเออมันต้องปรับจูนกันนิดนึงก็คือไปทำเลสิกให้แบบว่าทันท่วงทีกับการป้องกันตัวนะทุกคนก็เลยนั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมนะคะเหมยถึงไปทำเลสิกเออเพราะว่าคิดว่าถ้าช่วงนั้นอ่ะก็แบบไม่มีเรียกว่าอะไรเดียร้านตัดแว่นให้เราตัดอยู่แล้ว อืมแล้วทุกคนบอกเอ้าไงบอกว่าแบบจะไม่สู้ไงก็คิดว่าเราอาจจะมีเฟสหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งช่วงระยะหนึ่งที่เราอยากจะสู้เข้าใจปะเออเหมยคิดว่าอย่างนั้นเนาะแต่ตัวเหมยเองอะถ้าพูดจริงๆแล้วอะก็คือไม่ชอบซอมบี้ใช่ปะแล้วก็ไม่ดูหนังซอมบี้เลยซึ่งแบบในหนังอะบางคนเขาก็กลัวกันใช่ปะหรือแบบ Train to Busan อะไรเงี้ยเขาก็กลัวกันแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องสู้ใช่ไหมเหมยคิดว่ามันต้องสู้แหละแต่แบบพอพูดในเรื่องหนังใช่ไหมเหมยอะเป็นคนไม่ดูหนังซอมบี้เลยทุกคนคือดูน้อยอะดูน้อยมากแล้วก็แบบหนังเรื่องนึงที่เหมยดูก็คือ Warm Body Warm Body ก็คือทุกคนไม่รู้เคยดูหรือเปล่ามันจะเป็นอารมณ์แบบซอมบี้น่ารักกรุบกริบอะทุกคนคือมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นอะมันจะเป็นอารมณ์แบบเออซอมบี้อะซอมบี้แต่มันไม่น่ากลัวแล้วก็เหมยเคยดู World War Z ซึ่ง World War Z ก็เป็นอะไรที่แบบจะบอกว่ารับได้ก็ก็ไม่เชิงคือเหมยอะไม่ชอบซอมบี้ที่มันเดินช้าๆมันก็ไม่เชิงช้าเอาเราเหมือน Walking Dead ทุกคนมันเดินช้าๆแล้วมันก็เสียงมันก็แย่ๆทุกคนมันแกะกุกกิกกุกกิกหักเนื้อตัวเองทุกคนอะไรอย่างเงี้ยหักกระดูกอะซึ่งแบบเหมยเกลียดมากๆคือเหมยแบบไม่เอาไม่ไหวไม่สู้ไม่ชอบไม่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 เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหมยคิดว่าแบบถ้าเป็นแบบ World War Z มาก็คงแบบเออโอเคก็ก็ไม่โอเคแหละถ้าเกิดขึ้นจริงแต่ว่าก็คิดว่าสู้ไหวก็ไม่ไหวถ้าสมมติวิ่งมาขนาดนั้น <laughs> อะไรวะเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบสองจิตสองใจทุกคนเข้าใจว่าคือคือพอมานั่งแบบว่าชั่งน้ำหนักดูแล้วอะมันก็แบบเป็นอารมณ์แบบเอ๊ะจะไหวไหมถ้าไหวมันก็มันก็ไหวแต่ว่ามันก็เออเข้าใจปะเพราะฉะนั้นก็ไม่เกิดจะดีกว่าแต่ใดๆแล้วอย่างที่เหมยบอกคือเหมยดูน้อยมากแบบพวกซอมบี้อะคือ Walking Dead คือไม่ดูเลยแต่พอรู้เนื้อเรื่องพอรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใครเป็นยังไงหรือตัวละครชื่ออะไรอะพอรู้ แต่ว่าไม่ดูเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเหมยอะดูแล้วแบบหนังซอมบี้เขาฮิตมากพวก Kingdom Kingdom มาเหมยไม่ได้ดูเลยทุกคนอย่าสาบนะแต่ว่าคือเหมยไม่ได้ดูเพราะว่าทำใจดูไม่ได้เพราะเหมยกลัวมากเว้ยแบบแม่ง น่ากลัวแล้วก็นั่นแหละเหมยก็เลยไม่ดูแล้วพอปุ๊บใช่ไหมที่เหมยบอกว่าเหมยรู้อ่ะเพราะว่าไปอ่านรีวิวหนังที่เขาแบบมีมาให้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่สามารถดูได้เนาะอย่างที่บอกไป แล้วเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเหตุผลเหตุผลหลักที่แบบว่าเหมยไม่สามารถดูได้เพราะว่าเหมยเคยฝันฝันแกฝันว่าแบบแม่งต้องวิ่งหนีซอมบี้ทุกคนแล้วแบบโอ้โหโคตรเหนื่อยเป็นฝันที่เหนื่อยมากแบบรู้เลยว่าเป็นฝันที่แบบเราสู้ชีวิตมาก เพราะมันวิ่งหนีซอมบี้ทุกคนแล้วมันก็เหนื่อยมากแต่ว่าแบบก็พยายามที่จะแบบ เออ ตื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อย่างที่บอกเหมยเป็นพวกฝันแล้วพอนอนต่อต้องฝันต่อให้จบเลยทุกคนก็เลยแบบเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงกลัวซอมบี้ก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงแล้วกันหลีกเลี่ยงในการดูหนังซอมบี้เพราะว่าขี้เกียจไปฝัน แล้วหนึ่ง เออเพราะว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยมากนะฮะ แต่นั่นแหละ ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าความกลัวของเหมยคือเหมยยอมเจอผีเหมยเนี่ยชอบมากดูหนังผี Conjuring อะไรเงี้ย Insidious อะไรเงี้ยหรือแบบ Haunting Hill House ก็ชอบแบบอะไรที่เป็นหนังผีอะดูได้หมดเลยแต่ว่าถ้าดูหนังซอมบี้อะคือไม่เอาพี่สาวอะชอบแบบชวนแบบเอ้ยไปดูหนังซอมบี้เพราะพี่สาวพี่ชายชอบดูหนังซอมบี้
ตอนนี้นะคะก็ขอย้อนกลับมาที่เรื่อง World War Z หน่อย
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นเหตุการณ์แบบ World War Z แล้วเขาก็แบบว่าเออซอมบี้มันไม่ชอบคนที่แบบไม่สมบูรณ์ใช่ป่ะเหมยคิดว่าเออเหมยคงยอมสละอะไรสักอย่างบนร่างกายไปหนึ่งกลุ่มเพื่อให้ตัวเองรอดอ่ะเออเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีผลขนาดนั้นเข้าใจป่ะก็เลยคิดว่างั้นคงต้องยอมสละสักอย่างหนึ่ง นะฮะ ซึ่งก็ถ้าสมมติว่าคนเราเนี่ยยอมสละสักอย่างหนึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นแขน แขนแต่มือมันก็จำเป็นไงทุกคน อืม อะไรเดี๋ยวขาขาก็ไม่ได้ต้องเดินเนาะ แล้วเราจะสละอะไรได้แต่ถ้ามันเป็นจำเป็นจริงก็คงตัดตัดอะไรสักอย่าง ในตัวแต่ขอคิดก่อนว่าจะตัดอะไรเพราะว่าเป็นสิ่งที่ต้องแบบว่าพินิจพิเคราะห์ว่าเออวันถ้าวันหนึ่งเกิดขึ้นนะเราจะตัดอะไรทิ้งดีแต่เราก็ต้องดูก่อนนะว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยเป็นซอมบี้แบบ World War Z หรือเป็นแบบ Walking Dead ที่แบบกินไม่เลือกเขาเรียกกินดะ กินแบบอืมมุมมามไม่สนอะไรเลยนะฮะซึ่งแน่นอนนะก็มาสู่ว่าทำไมเหมยมาสร้างซอมบี้วันนี้งงปะ เขาเรื่องแบบงง นั่นแหละเหมยก็เลยแบบมาสร้างซอมบี้ทุกคนดูเพื่อแบบว่าเรียกว่าอะไรดีเอาชนะความกลัวของตัวเองแล้วหนึ่งนะคะเพราะว่าตัวเองเป็นคนขี้กลัวซอมบี้ก็อ่ะงั้นลองเพราะว่าคิดว่าเออมันเป็นธีมที่ทุกคนแบบว่าอาจจะอยากเห็นแบบเละๆ <laughs> เละๆนิดนึงไม่รู้ว่าทุกคนจะกลัวไหมแต่ว่าเออถ้าเหมยผ่านไปได้ทุกคนต้องผ่านไปได้เว้ยสู้ แต่ใดๆแล้วนั่นแหละก็บอกอยู่นะคะว่านะมาซ้ำซอมบี้ซึ่งตอนนี้ก็ถึงเครื่องสำอางเครื่องสำอางต่างๆทุกคนคือเหมยอ่ะก็พยายามพูดไปด้วยแล้วก็ สร้างไปด้วยก็เลยจะงงๆหน่อยนะนะทุกคนซอมบี้ควรมีขนตาปะเอ้ยติ๊กตักติ๊กตักควรมีขนตาไหมก็คงต้องมีแหละมันของมันต้องมีเนาะแบบบางทีแบบเป็นซอมบี้แล้วแบบโดนกัดเราตาแบบพุ่งอยู่พอดีเอออ่ะเลือกเงาก่อนนี่ละกันอืมเออไหนดีนะคือแบบตอนนี้ก็คือใส่โมโซตัวเหล่งมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอะใส่อะไรลงไปแล้วบ้างไม่ได้ใส่ขนตาเว้ยทุกคนน้ำหนึ่งหาก่อนขนตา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 อยู่ไหนอะเดี๋ยวเราใส่นี้ไปก่อนเนาะแล้วเราก็ไปหาตาดำเมื่อกี้มันมีอันนึงที่เหมยยังไม่ใส่หาก่อนตาแดงไหมเป็นโรคตาแดงไว้ปิดตาก่อนถ้ามองอ่าตานี้ละกันสีดำหรือจะเป็นสีขุ่นสีดำสีขุ่นสีขุ่นไม่เอาสีขุ่นซ้ำกับธีมที่แล้วเอาตาดำแล้วกันก็จะเป็นประมาณนี้ละกันแล้วก็อ่าสิ่งที่เหมยอยาก represent ทุกคนที่สุดก็คือซึ่งไม่รู้จะแต่งตัวเองให้สวยทำไมเมื่อใส่อันนี้แล้วเหมยคิดว่าน่าจะเละมากๆนะฮะก็คือก็คือตาดนปังหลายบอกละเพื่อเพื่อแต่งหน้าเพื่อก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนแล้วเราก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือฟันนะฟันที่แบบว่าไม่ได้ทำมาแล้วหลายหลายปีนะคะเป็นซอมบี้มาแบบซอมบี้รุ่นเก่ารุ่นเก่งรุ่นแก่งนะคะซึ่งประมาณนี้นะฮะไงทุกคนปังปุริเย่มาทุกคนมีเลือดหน่อยเลือดโอเคอย่าเยอะเยิ้มเยิ้มคือถ้าสมมติใครกลัว skip ไปได้เลยนะแล้วค่อยไปดู finish look ท้ายคลิปนะทุกคนคือเหมยอะพอแค่ดูอย่างเงี้ยก็อีแล้วอะทุกคนเชื่อป่ะว่าแบบเหมยแม่งจิตตกมากเพราะว่าเขาอะเคยมีข่าวว่าแบบเออมีผู้ชายคนนึงออกมาวิ่งไล่กัดชาวบ้านแล้วแบบเฮ้ยเราจะต้องแล้วเหรอเราจะต้องเตรียมไม้เบสบอลที่ไม่มีอยู่จริงหรือว่าแบบยังไงแต่เหมยคิดว่าบ้านคนไทยอะค่อนข้างที่จะดูแลง่ายในการเกิดซอมบี้อพอคาลิปส์เพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านคนไทยอะมันมีรั้วไงทุกคนเข้าใจปะมันมีรั้วมันมีขอบเขตมันมีแบบรั้วกั้นอะแต่ว่าบ้านของฝรั่งเขาจะเป็นอารมณ์แบบ จะไม่มีรั้วรั้วรอบขอบชิด เออ มันซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ อืม ยากมาก เหมือนคิดว่ามันเป็นการแบบว่าดูแลยากมาก เพราะว่าซอมบี้ apocalypse ทุกคน มันแบบแหกกรงมันแหกทุกอย่างมันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมยคิดว่าแบบเอออย่างน้อยอะซอมบี้แม่งก็แบบไม่กล้าที่จะปีน ถ้าไม่ใช่แบบซอมบี้ World War Z ทุกคนเข้าใจปะเออเหมยคิดว่าคนไทยน่าจะจัดการได้อยู่หมัด หรือไม่ก็จับกินเลย ต้มเล้ง ต้มเล้งเหมือนอะไร Kingdom แล้วก็เป็นไปเลยสิคะทุกคน ถูกปะแต่นั่นแหละเหมยคิดว่าคนไทยน่าจะรอดนะคะ คนไทย adapt ได้สู้ชีวิตจะจัดๆนะคะนั่นแหละ โอเคมาส่วนของ แต่งหน้าต้องมี contour ไหมซอมบี้เนี่ย ต้องแบบบล็อกหน้าแน่น อุ้ยอันนี้ได้อยู่เลยนะทุกคน ไง หน้าถลากถลอกไปแล้วหนึ่งซี่ทวน ลิป ลิปอุ้ยมันทะลุทุกคนดูดิ ลิปยังจำเป็นอยู่ไหม ดู มันทะลุเหมยคิดว่ามันไม่ทะลุ เออ ไม่ต้องใส่ ไม่งั้นมันจะหลุดธีมไปนะ แล้วเราก็มาเลือกตรง face paint นะ ซึ่งเหมยคิดอยู่ว่าจะเอาเป็นแบบไหนดี คือแบบอยากได้ตาลอยๆ งงๆ มึนๆ นะ แต่ว่าก็คิดว่านี่ <laughs> ใช่เลย ขนตามีทำไมเอาออกดีกว่า ขนตาแบบหายไปแล้วเพราะเราแต่งหน้าแน่นนะ เออขนตาขนตาอยู่โซนไหน นี่แหละปิ้ง นี่ไม่แต่เหมือนเหมือนมันต้องเลย มันต้องไหมเนี่ย ดูก่อนดูก่อนดูก่อน ดูก่อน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  เหมือนต้องเลยเมื่อกี้ เพราะว่ามันทำให้ เห็นปะมันทำมันชิดขนตา มันมันทำให้ตรงนี้มันชัดขึ้นอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นก่อนก็ได้ ตอนนี้ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ ปล่อยไว้ก่อน เออ นี่ดีกว่า ทำให้ตาดูเข้มขึ้นนะฮะ อะไรครับเนี่ย น่ากลัวอยู่นะเนี่ย อืม โอเค น่าจะครบแล้วนะทุกคนด้านบนเนี่ย เออ แต่ด้านล่างเราควรจะใส่อะไรชุดซอมบี้ขาดขาดใช่ไหม มันต้องขาดขาดใช่ไหม แต่ขอหาทรงผมที่ถูกต้อง มันต้องกระเซอะไหม หรือแบบก้าวเป็นซอมบี้แบบก้าวผม เหมือนคิดว่ามันต้องเป็นกระเซาะกระเซิงหน่อยอะเพราะว่า บ่งบอกถึงความโชคโชนวิ่งไล่กัดคอคนนะคะไล่ง่ำฉลามจะชอบงับคุณนะแต่ผมก็งับคอคุณไง น้องชอบงับคอคน น้องบอกว่าของับหน่อยงับงับ ปรับให้มันสมดุลหน่อยนะตาประมาณนี้ ทรงผมมันได้ไหมเนี่ยมันต้องกระเซาะหน่อยอะเหมือนว่า เหมือนอยากได้แบบทรงที่มันปรกๆหน้าหน่อยแต่ว่า คือมันต้องเซอะไงถ้ามันไม่เซอะมันก็ไม่สวยมันก็แบบไม่เข้าธีมเข้าใจปะเป็นอย่างเงี้ย ซอมบี้อะไรอ่ะนั่งโลผมมาเหรอ ฮึบ่ได้นะ เออเป็นอะไรดีนะ ทุกคนใครจะมานั่งคิดว่าการหาทรงผมให้ซอมบี้มันจะยากขนาดนี้ อืม ยากอ่ะ ทำไมยากขนาดนี้ก่อน ซอมบี้เขาต้องมานั่งคิดเหมือนเราไหมว่าทรงผมไหนเข้าอะไรเงี้ย นี่ตอนนี้เหนื่อยแล้วเนี่ยแค่ทรงผมเนี่ยคือแต่งหน้าทั้งอันเมื่อกี้ไม่เหนื่อยเลยมีอันเนี้ยที่เหนื่อยนี่ไหม เหมือนวิ่งมาแล้วหลายเมตร ได้อยู่ได้อยู่นะเนี่ย เออได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าสีผมก็คือ ต้องเข้มแหละผมเข้มน่าจะเข้า นี่ประมาณนี้ ส่วนเสื้อผ้านะคะ โอ้โหเสื้อผ้าเรามีแต่แฟชั่นไม่มีอันไหนแบบว่าเปิดอะไรเลยไม่มีเปิดโรงเปิดเลือดเลย ขอดูแป๊บนะคะว่าควรใส่ชุดไหน แบบเร็วๆ เหมยคิดว่านี่แหละสไตล์ที่ทุกคนน่าจะได้อยู่อันนี้ ก็คือ werewolf รอวันหอนนี่เองทุกคน เอามาจากภาค werewolf นะคะ ก็คือขาดทั้งตัวบอกเลย ก็น่าจะเหมาะอยู่เพราะว่าบางทีเราวิ่งไล่กัดคนเงี้ยมันก็ต้องขาดมั่งอะเนาะน้องดิ้นน้องอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เข้าตอบโจทย์ที่สุดนะคะ แล้วเราก็มีแผลลืมใส่แผลเลยทุกคนต้องมีแผลกันหน่อย อันนี้เห็นไหม เออ ตรงขาตรงขาไม่เห็นเมื่อกี้เอามา ต้อง ต้องขาล่างไม่มีขาล่างอีกทุกคน อืม นี่นี่นี่ประมาณนี้ ขาล่างไม่มีอ่ะ แล้วก็ควรใส่ถุงเท้าไหมเนี่ย <laughs> ก็ต้องแหละเพราะบางทีซอมบี้อ่ะเขาก็โดนกัดกันข้างนอกเนาะเสื้อผ้าก็จะไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็แต่งเขา ให้ครบชุดไปเลย รองเท้า มันมีรองเท้าแบบกังๆไหมแบบ ลืมลืมไปว่าภาค werewolf มีไหมมีไหม ลืม เนี่ย แต่เท้าก็จะถลอกไปสิ ไม่เป็นไรให้น้องใส่ sneaker แบบ วิ่งได้ไว เอาแบบแน่นๆให้น้องแบบว่าจะได้ไม่เจ็บเท้าวิ่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง หิวตลอดอะไรอย่างเงี้ย เอาไปดิ เนี่ย เนี่ย ก็ ก็น่าจะ ปัจจัยทรงผมทุกคน เหมือนคิดว่าผมสั้นอะกำลังโอเคเพราะว่ามันจะเห็น ทุกอย่างบนใบหน้าแต่ว่าปัญหาคือ ตรงไหนดี ทรงนี้แหละ มันหายากแล้วอ่ะมัน ไม่มีทรงไหนเข้าเลยหมายคิดว่าทรงนี้แหละน่าจะเข้าสุดแล้ว อันนี้แหละ หลอนๆดิ แบบไม่ใช่หลอนๆนะแบบเห็นชัดดิ เอออันนี้แหละจริงใจแค่ไหนเรียกจริงจังนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน finish look ของเรานะคะ อืมเสร็จแล้วล่ะ ไม่ต้องเพิ่มแล้วล่ะเอาแค่หน้าดึงดูดพอ เอาแค่เฉพาะหน้าก็พอนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน finish look ของเรานะคะ อ่ะ ไหน เนี่ย เข้มๆมาเลยไง ตึงๆตัวตึงเลยเนี่ยตัวตึงตัวตึงย่านซอมบี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนซึ่งก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนสามารถที่จะ ดูกันได้ท้ายคลิปนะคะกับ finish look ต่างๆเนาะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากให้เหมยแจกตัวละครนี้นะคะหรือว่าอยากได้อะไรนะคะก็สามารถบอกกันได้ในคลิปนี้เลยนะ โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย